ประเทศไทย เมียกาโปรโมทวัฒนธรรมโรบะครูนเอง สมัยพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ใบ จอมพลป.พิบูลสงครามนายกรัฐมนตรีโรบประเทศไทย สร้างวัฒนธรรมทำไม เจียวัฒนธรรมอาหา พระราชินีสิริกิติ์ สร้างวัฒนธรรมทำไม เจียวัฒนธรรมไทยสมปัต กัมพูเจียเมียนโอกาพัฒนา ประชาสัมพันธ์โปรโมทวัฒนธรรมโรบครูนเอง โอยเนียโลกสกอวัฒนธรรมกัมพูเจีย อาจเปรเวเลียแต่เจียเกียรติยศ โรบ เนียกัมพูเจียสมอกุล